เราจะสั่งของมาแบบนี้กันนะคะเพื่อนๆ รถเขาก็จะมาส่งแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกล่องผัดไทยที่สาวอุดรสั่งมานะคะ เขาจะมาส่งหลังบ้านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พบกับสาวอุดรในต่างแดนได้อีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเตรียมงานในครัวกันเหมือนเดิมค่ะ ในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกของเรานะคะ สาวอุดรก็จะเริ่มเตรียมเลยนะคะ ทุกวันเราจะมาเราจะทำแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่พวกซอสของสาวอุดรนะ ก็เปิดแก๊สค่ะ เปิดแก๊สกันเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วสาวอุดรจะไปเอาพวก ซอสที่เราใส่ตู้เย็นฝั่ง ที่เราเก็บตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆไว้นะคะ จะเป็นนี่ค่ะเหมือนเดิมน้ำมันแล้วก็ ซอสผัดไทยของเรานะคะ เราจะเอามาเตรียมใช้ทีละนิดนะคะ เหมือนที่สาวอุดรเคยว่าไว้นะคะ ซอสตัวไหนที่เรายังไม่ได้เติมตอนกลางคืนเราก็จะเติมไว้นะคะเพื่อนๆไหม อันนี้จะเป็นพวก ช้อนที่เราตวงนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่สาวอุดรเคยว่าไว้เราจะมีช้อนตวงเราจะไม่ใส่ตามใจชอบของเรานะคะอาหารของเราจะตวงค่ะ อันนี้คือน้ำตาลของเรานะคะ ช้อนปลายแหลมค่ะ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็เก็บคืนนะคะ ก็ น้ำซุปค่ะ จากนั้นเราก็จะจุดเตาเตรียมไว้เลยนะคะ จะเป็นหน้าที่ของมันไปแบบ อัตโนมัตินะคะเพื่อนๆ ไหม น้ำสาวอุดรจะล้นเหรอ น้ำล้นค่ะ ก็อันนี้จะเป็น ที่ตักข้าวนะคะ เราก็จะเตรียมกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาวดอนขอตัวไปเตรียมให้ อะไรนะคะ เข้าที่ก่อนที่จะเริ่มทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ทันเวลาเปิดร้านค่ะเพื่อนๆ ล้างค่ะ เพื่อนๆมาดูกุ้งของสาวอุดรนะคะน้องสาวของสาวอุดรก็ได้ทำไปเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ เยอะแล้วในอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่สาวอุดรเลยอยากมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ กุ้งของเราจะอยู่ไซส์ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เขาได้ผ่าหลังมาแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมที่เราซื้อมาน่ะเขาผ่าหลังเอาขี้ออกแล้วนิดหน่อยนะคะผ่านิดหน่อย แต่สาวอุดรนะว่ามันไม่สวยค่ะเพื่อนๆสาวอุดรเลยต้องผ่าแบบนี้อีกนะคะ เห็นไหม การทำให้กุ้งเราสวยมันต้องผ่าหลังใช่ไหมเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะมาผ่าเพิ่มแบบนี้นะคะ คือเราได้ทำความสะอาดล้างพักไว้ให้กุ้งไม่มีน้ำแล้วค่ะ เราอยากให้เขามีน้ำนะ นี่ค่ะ เราก็ผ่าหลังแบบนี้ ไม่มีขี้นะคะ ถึงเราจะไม่ผ่าเราเอาไปใช้ได้เลยแบบนี้ค่ะ แต่ สาวอุดรนะว่ามันไม่สวย มันจะเป็นตัวกลมๆแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเอาไปผัดนะคะ มันจะกุ้งจะไม่สวย ถ้าเราผ่าหลังแบบนี้นิดนึงนะเห็นไหม แบะเขาออกนะมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะสวยด้วยนะคะ เห็นไหม สาวอุดรก็เลยผ่าค่ะ ถึงไม่ผ่าก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่มันจะไม่สวยเหมือนสาวอุดรว่านะ เห็นไหม แต่ละที่แต่ละทางเราก็ทำไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะ ส่วนใหญ่นี่ พวกกุ้งพวกอะไรพวกนี้นี่ น้องสาวของสาวอุดรเขาจะจัดการให้หมดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม แต่สาวอุดรอยากทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม ผ่าแบบนี้ เราก็จะได้กุ้ง ใส่ประมาณนี้ <laughs> ไซส์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ค่ะ ส่วนใหญ่สาวอุดรนี่ไม่ค่อยได้ทำกับของ อะไรนะคะ ที่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ สาวอุดรเลยไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ บางคนก็อยากให้สาวอุดรหมักกุ้ง อยากทำไก่หมักกุ้งหมักไก่ให้ดูแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าสาวอุดรได้มาในแผนกนี้ เดี๋ยวสาวอุดรจะทำให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะคะ สาวอุดรก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็กว่าเราจะมาถึงแผนกนี้หน้าที่นี้อะไรแบบนี้ น้องของสาวอุดรเขาก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนนี่เราก็ทำงานเราก็ทำไปคนละอย่างคนละหน้าที่กันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมพอเราเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะล้างออกอีกครั้งหนึ่งและที่เราผ่าไว้แบบนี้ เพราะว่ามันจะมีเศษน้อยๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้ที่มันติดออกมากับกุ้งนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาไปล้างเขาออกนิดนึง แล้วเราก็จะเอามาพักใส่ตะแกรงไว้แบบนี้อีกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูสาวอุดรทำกับข้าวต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวที่เหลือสาวอุดรจะให้น้องของสาวอุดรมาต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของข้างหน้าแล้วก็มาทำอาหารให้เพื่อนๆดูใน ช่วงต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทกันด้วย แกงกะทินะคะ นี่ค่ะเห็นไหม แกงกะทิของเราค่ะ นี่เราจะมาในแกงหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ แกงกะทิหน่อไม้ค่ะ ทอดปอเปี๊ยะค่ะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยเมื่อกี้นี่ค่ะเพื่อนๆ จะลงตรงนี้เลยนะคะ ไหน พร้อมบริการแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือลาบหมูนะคะเพื่อนๆ ลาบหมูค่ะ แกงกะทิหน่อไม้ค่ะ ไก่ทอดแล้วก็ อะไรนะคะ เนื้อผัด ผักน้ำมันหอยค่ะ ปอเปี๊ยะผักแล้วก็ ผัดเส้นของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นซอสนู่นนี่นั่นของเราเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมให้บริการพร้อมเปิดร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาผัดเนื้อน้ำมันหอยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้แกงกะทิหน่อไม้ของสาวอุดรก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตั้งเตาเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ตอนจะ เหมือนเดิมนะคะ สาวอุดรขอใส่ถั่วลันเตาหม้อนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถั่วลันเตา <laughs> ชุดนี้ลูกเล็กๆเพื่อนๆ ใส่ถั่วลันเตาเสร็จก็เหมือนเดิมนะคะแกงกะทิเดี๋ยวสาวอุดรจะเอา โหระพาไปใส่ค่ะ ให้เขามี กลิ่นหอมนิดนึงโหระพาดำดำค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ประเด็นค่ะ ใส่ให้หอมไปเลยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ หอมเหลืองค่ะเพื่อนๆหอมหั่นนะคะ แครอทนะคะ แครอทนี่หั่นเองเหมือนกันนะคะ พริกหวานค่ะเพื่อนๆใส่เลยนะ จากนั้นสาวอุดรจะปรุงรสนิดหน่อยนี่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ลงไปเลยค่ะ สาวอุดรเพิ่มความนัวให้แกงกะทินิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะแกงกะทิของเรา แล้วก็ กะหล่ำนะคะเพื่อนๆเนี่ย จะผัดให้ผักเยอะค่ะเบอร์นี้ ผัดผักพูดง่ายๆว่าผัดผักค่ะ ผัดผักนั่นเอง ได้แบบนั้นแล้วสาวอุดรโอ้ย น้ำมันหอยสาวอุดรหมดอีกแล้วค่ะ สาวอุดรจะตักมาตรงนี้ เพิ่มนะคะ ไงคะ ใส่น้ำมันหอยใส่เครื่องปรุงลงไปนี่ สีเขาจะเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เราจะใส่อะไรนะคะ บรอกโคลีตบท้ายนะคะอันนี้ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะเพราะว่าสาวอุดรใส่ น้ำมันหอยไปเยอะค่ะเดี๋ยวสาวอุดรจะชิมดูก่อน แล้วค่อยใส่ ซีอิ๊วขาวเพิ่มค่ะ กลัวจะเค็มเกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาวอุดรจะเอา บวบหวานไปหั่นใส่ด้วยค่ะ สาวอุดรชอบ ผัดผักใส่บวบหวานไหมเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ลงไป บวบหวานของเรา สาวอุดรคิดว่าน้ำเขาน้อยค่ะ เราเติมน้ำเลยนะคะ ไปค่ะ เห็นไหม สีสวยค่ะ อ่อนนะคะ เติมนัวลงไปค่ะ เดือดแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ มาใส่บรอกโคลีตบท้ายกันนะคะเป็นอันเสร็จนะคะ อันนี้คือ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ไหน นี่จะให้ออกโทนเขียวๆกับส้มๆนิดนึง การใส่ผักของเรานี่เราสามารถดูได้นะคะ ว่าเราอยากให้เขียวหรือแดงหรืออะไรแบบนี้ ถ้าเราอยากให้เขาออกเป็นสีแดงนิดหน่อย มากกว่าเขียวนะ เราก็เพิ่มปาปริก้า เพิ่มพริกหวานแล้วก็แครอทลงไปนะคะ แต่อันวันนี้สาวอุดรจะให้เขาออกโทนเขียวนิดหน่อยค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ เห็นไหม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูที่จะออกบุฟเฟ่ในวันนี้นะคะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยผักรวมค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ไหน